มองวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสนามบินครับ ชั้นสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวเดินให้ดูนะครับ ให้มองไปข้างหน้านะครับ เห็นบอกพี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้บ่าวปุรินพาเลาะก็พามาเที่ยว ตึกโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด พาเข้าไปดูครับ ด้านในมีอะไรบ้างครับ ตามมาครับ ตรงนี้จุดขึ้นลิฟต์นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ ชั้น ชมวิวชั้นแรกนะครับ มองวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ นี่ครับ นี่จะเป็นวิวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสนามบินครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะมีสื่อด้วยนะครับให้ ให้ดูว่า ตรงไหนคืออะไร อย่างเช่นนะครับเป็นนี่ครับ สามารถทัชสกรีนได้ครับเลือกภาษาเนาะ อย่างเช่นเจ็ดนี่ครับมันอยู่จุดใดนี่ครับ สามารถมา search ได้ครับแล้วก็มองไปตาม จุดต่างๆของเมืองร้อยเอ็ดก็ได้ครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางครับ ศาลากลาง อันนี้มีที่ส่องกล้องเมืองด้วยครับหยอดเหรียญ วิวงามหลายครับ ถ้ามาก็จอดรถได้ครับมีจุดจอดรถครับข้ามถนนมาครับ นี่ครับ ให้มองดูคร่าวๆนะครับ
น้องคะ แลกเหรียญ ดูได้ไหม
แจ้งพี่เจ้าที่ แม่แม่จะพาพากดลิฟต์เฉยหรือจะเอาวีลแชร์เลย
ตอนนี้ก็พาเดินไป ดูชั้นบนอีกนะครับ โคมไฟงาม ภาพก็สวยครับ งามคักเนาะ นี่ครับเขาทำจาก จะเขียนจากดอกอย่าง นี่ครับทางเดินสามารถมาถ่ายรูปได้ครับ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นวิวเหมือนกันครับวิวสูงขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวิวอีกระดับหนึ่งครับ วิวอีกระดับหนึ่งของตึก นี่ครับ ชั้นนี้ก็จะเป็น ชั้นสกายวอล์กนะครับ ก่อนจะขึ้นสกายวอล์กนะครับก็ดูข้อปฏิบัติก่อนนะครับ ก็คือห้ามนั่งห้ามนอนห้ามกระโดดนะครับห้ามส่งเสียงนะครับ เพิ่นก็จะมีรองเท้าเนาะให้เปลี่ยนครับ รองเท้าให้เปลี่ยน นี่ครับ นี่ครับ บ่าวปุรินไปเดิน นะครับเดี๋ยวเดินให้ดูนะครับ เอาไว้ให้มองไปข้างหน้า นี่ครับ ให้มองไปข้างหน้านะครับเห็นบอกพี่น้อง นี่ครับ ให้มองไปข้างหน้านะครับ มาลองดูได้นะครับบางคนกา ขาสั่นครับ ถ้าย่างดูดูเดี๋ยวก็จะชินเองครับเออสกายวอล์กตึก ร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ มาชมวิวแล้วก็มาเดินสกายวอล์กดูนะครับ ห้ามเลี้ยวลงข้างล่างนะครับมันหวาดเสียว เออโอเคครับเดี๋ยวไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชั้นพระนะครับมาไหว้พระได้ครับขอพรได้ ทางเดินลงบันไดนะครับก็จะมีเป็นภาพถ่ายภาพวาดสวยๆนะครับ น่าจะเป็นภาพถ่ายเนาะเนาะครับ นี่ครับ ภาพถ่ายงามๆให้ชมเดินลงบันไดครับ นี่ครับภาพนี้ ชั้นสามสิบก็จะมีเป็น ร้านเป็นคาเฟ่บริการนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมคาเฟ่นะครับ บนตึกร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ เครื่องดื่มอร่อยแล้วก็นั่งชิลบรรยากาศได้ครับ มุมนี้จะเป็นของฝากนะครับ
ไปนั่งผมจะเอาไปนั่ง
อืมแล้วก็จะมีเป็นเสื้อ
มานั่งพี่มานั่งพี่ได้ยัง ป้ายทะเบียนโอ้โหขอป้ายทะเบียนรถ ขอป้ายทะเบียนรถไง ขอป้ายทะเบียน ทะเบียนรถ
อันนี้เป็นกระเป๋าเล็ก แล้วก็จะมีพวงกุญแจนะครับ